ครับ ต่อไปเราลองมาทดสอบ API ระหว่าง PAN-Gate กับเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยในคลิปนี้เราจะใช้ ซอฟต์แวร์ Postman นะครับทำหน้าที่ Client แทน PAN-Gate นะครับ เพื่อจะลองทดลองส่ง command ไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เริ่มต้นด้วย API command check นะครับเนาะนะฮะสิ่งที่เราจะต้องส่งไปนะครับก็คือมี key นะครับ command key ก็คือเป็น double walk alone นะครับ ตัว command ก็ check นะครับ site number เราลอง test เป็น หนึ่ง ดูนะครับ เป็น post method เนาะนะครับ แล้วก็ลองอไปที่ตัว เอ พี ไอ ดอท พี เอช พี ของเราบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราลองทดสอบดูนะครับอ่าโอเค ดูข้อมูลตอบสนองนะครับ ดูที่ body เนาะนะครับ แบบ raw data เลยนะครับ ก็จะมี underscore ออกมานะครับ แล้วก็ สิบ แล้วก็ comma ปิดนะครับ ก็เป็นไปตาม pattern ใช่ไหมฮะ ที่ออกมาก็คือ สิบ ก็คือผลทำงานปกตินะครับ response ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือ สิบ ตัวนี้ทำงานปกติเนาะอ่าอันนี้ก็ง่ายๆ ลองดูตัวถัดไปนะครับ เป็น อาร์ ที ซี ซี เนาะ อาร์ ที ซี ซี แล้วก็ไปที่ <coughs> Postman เนาะนะครับ ก็ส่ง key นะครับ เป็น walk alone อาร์ ที ซี ซี นะครับ ซี เอ็ม ดี แล้วก็ site number เป็น หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เราลอง send ดูนะครับปึ๊บทดสอบดูนะครับปั๊บนะนะครับ เราก็จะได้ อาร์ หนึ่ง เป็น สิบ เหมือนเดิมนะครับ อาร์ หนึ่ง เป็น สิบ เหมือนเดิม ส่วน อาร์ สอง ตัวนี้นะ ก็จะเป็น pattern ของเวลานะครับ อยู่ในรูปแบบของปีเดือนวันนะครับ ปีขีดเดือนขีดวันเนาะนะปีขีดเดือนขีดวัน แล้วก็ชั่วโมงนาทีวินาทีนะครับ อย่างในสไลด์ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เอา สอง ตัวนะครับ เดือนมีนาวันที่ ยี่สิบสี่ สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีสิบสี่วินาทีเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองส่งตอนนี้นะครับ อีกทีหนึ่งปุ๊บนะฮะ ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบห้าเนาะ วันนี้อัดคลิปยี่สิบห้านะครับ สิบโมงนะครับ สิบเจ็ดนาที สิบเจ็ดนาที เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ส่งไปอีกปุ๊บนะ มันก็จะเห็นไหมฮะ เวลาจะเปลี่ยนละเป็นวินาทีเนาะนะครับ อันนี้ก็เอาเวลาของเซิร์ฟเวอร์เข้ามาตั้งนะครับ ให้กับ PAN-Gate ของเรานะครับต่อไปดูเข้ามาถัดไปนะครับ ก็คือ command version นะครับ command version เราไปดูที่ <coughs> ตัวของการทดสอบเลยนะครับ อันนี้เวอร์ชันเนี่ยในในข้อมูลที่เราเตรียมไว้บน database บน server เนี่ยนะครับ มันก็จะมีแค่ site หนึ่งกับ section หนึ่งเนาะนะครับ เราก็จะ set section หนึ่งนะครับอ่า request ดูว่าได้อะไรออกมานะครับ โอเค ก็จะมี underscore สองตัว ตัวแรก อาร์ หนึ่ง ก็เป็น สิบ นะครับ ก็เป็นการบอกว่าทำงานปกติเนาะนะครับ อาร์ สอง เป็นหมายเลขเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันสอง นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าวิศวกรมีการปรับตัว descriptor นะครับ ก็ควรจะปรับเลขเวอร์ชันนี้ไปไอ้ตัว PAN-Gate จะได้รู้ว่าเออ มันจะต้องอัปเดตนะครับ descriptor ใหม่ แล้วตัวสุดท้ายข้างหลังนี่คือจำนวน descriptor ที่มีอยู่นะครับ ก็คือสำหรับ descriptor สำหรับ site หนึ่ง section หนึ่งเนี่ยจะมี descriptor อยู่ แปด ตัวนะครับ อยู่ แปด ตัวนะฮะอันนี้ถ้าเกิดเรารู้แล้วนะครับว่าไอตัว descriptor นี่มี แปด ตัวนะ เป็นเวอร์ชันสองนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนะครับ cmd เท่ากับ get descriptor นะ get underscore dis นะครับ ตัวย่อเนาะนะครับ ก็จะส่ง variable ที่เป็น order เข้าไปด้วยนะครับว่าต้องการที่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันจะ return ออกมานะครับ อ่ะเราไปดูการทดลองก่อนเนาะ สมมุติเป็น get destination นะครับ อ่า order ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ก่อน ก็คือ descriptor อันที่ หนึ่งถูกไหมเล่นดูนะครับปึ๊บไม่อยู่ในเกรดอ่าโอเคนะครับ นี่คืออันที่หนึ่งนะ ลองดูนะครับ สมมติว่าผมเซตเป็นสองนะครับปึ๊บมันก็จะเป็น descriptor อันที่สองนะครับสามนะครับปึ๊บโอเคมันมี แปด อันเนาะ อันที่แปด order เป็นแปดปึ๊บนะแต่ถ้าเกิดว่าส่งผิดนะครับ ที่เก้ามันไม่มีเนาะ มันก็จะฟ้อง อาร์ หนึ่ง เป็น ห้าสิบ นะครับ ไม่ใช่ สิบละนะครับ ก็จะมีความผิดปกติ เดี๋ยวเราจะไปพูดอีกทีหนึ่งว่า อาร์ หนึ่ง ที่ผิดปกติมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ดูจากอันที่ถูกต้องก่อนครับ โอเค มันก็จะได้ descriptor ส่งกลับมาให้นะครับ จริงๆ descriptor เนี่ยนะครับ ก็คือตั้งแต่ อาร์ สอง ไปจนถึง อาร์ สิบ เนี่ยนะครับ อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อันนี้ผมไฮไลท์บางอันไว้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ไอ ดี นะครับ ตัวที่สองจะเป็น length ตัวที่สามจะเป็น encoding นะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็น detection นะครับ เรียงไปนะครับ ตาม descriptor ที่เราคุยอยู่นะตัวสุดท้ายจะเป็น parameter นะครับ เป็น text ยาว สิบหก บิต ทุกตัวนะครับของ อาร์ หนึ่ง จนถึง อาร์ เอ็น เนี่ย จะเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตัวเลขฐาน สิบ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตัวเลขฐาน สิบ ทั้งหมดเลย ยกเว้นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ สีม่วงเนี่ยนะครับ จะเป็น text ยาว สิบหก ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็คือ text ของเลขฐาน สิบหก นั่นเองเนาะแต่เราเซตไว้อย่างนั้นเนาะ อ่ะ ลองมาดู <coughs> command สุดท้ายนะครับ ก็คือ command insert นะครับ ที่เราจะใช้ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ command insert นี่คือต้องการ variable เยอะนะครับ ก็ต้องมี insert เข้าไปในฐานข้อมูลเนี่ยนะครับ ว่าเป็น ไอ ดี อะไรนะครับ data ไอ ดี อะไรเลย อันนี้ข้อมูลเนี่ยเราจะใช้ R นำหน้านะครับ ก็คือเป็นเป็น register ที่หมายเลขเท่าไหร่นะครับถูก stamp ณเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ข้อมูลของที่จะเอามาถึกเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ดูการทดสอบโดย Postman เนาะ <coughs> อันนี้เราจะใช้ ไอ ดี หมายเลข ร้อยสามสิบ นะครับ ร้อยสามสิบ เนาะลองดูนะครับ สมมติว่าเราปรับ time stamp นะครับ เป็นวันนี้นะครับสมมติผมก็ สิบ โมงนะครับ สิบ นาที สิบสอง นาที ยี่สิบสาม วินาทีนะครับ ผมใส่ Data เป็น สามสิบหก เนาะ send ขึ้นไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ก็ผลตอบสนองมาก็เป็น underscore สิบเนี่ยนะครับ ก็คือมันเอาข้อมูลนี้ไปใส่ database เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมลองปรับอีกสมมติมีข้อมูลเปลี่ยนนะครับปึ๊บส่งเข้าไปปุ๊บอ่าโอเคนะครับ มันก็จะไปปรากฏอยู่ใน database เรียบร้อยนะครับ แต่เราก็ไปดูอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันจะได้อะไรออกมานะครับ